โอ๊ยทำไมมันร้อนอย่างวะ
ช่างแอร์ป่ะครับรบกวนมาดูหน่อยครับผม
เฮ้ยตายห่าแล้วลืมเอาแอร์ตัวใหญ่มาเอ้ยทำไงดีวะมีแอร์เก่าที่เราเพิ่งได้มาจากบ้านที่มีคนตายนี่หว่า
เฮ้ยเสียงอะไรวะมาจากแอร์เหรอแล้วทำไมมันปิดเปิดเองได้วะ ลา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 โอ้ ทำไมวันนี้แดดร้อนยังวะปั่นรถเล่นไม่สนุกเลยอ่ะเขาเล่นเกมในบ้านดีกว่าแล้วก็เปิดแอร์เย็นๆว้า อ้ายร้อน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 อ้ายร้อนจะแย่แล้วเนี่ยข้างนอกร้อนมากเลยเนี่ย อ้ายร้อนร้อนจังเลยเนี่ย เปิดแอร์ดีกว่า เออตรงนี้สิโอเคเล่นเกมดีกว่า ข้างนอกมันร้อนเออ อ่ะนี่ นี่เอ้ยนี่เหยียบเตาครับเหยียบเตาโอ้ยสนุกจังเลย
A few moments later.
โอ๊ยทำไมมันร้อนอย่างวะแอร์ก็เปิดแล้วนี่วะหรือว่าแอร์มันเสียวะเนี่ยพอเติ้ลพอเติ้ลแอร์เป็นอะไรไม่รู้อ่ะผมเปิดไปตั้งห้านาทีแล้วมันยังไม่เย็นสักทีเลยอ่ะ
แอร์เสียมั้งโทรตามช่างดิเนี่ย
โอ้พ่อเขาโทรหน่อยดิผมไม่รู้เบอร์อ่ะ
โอ้ยเรื่องมากว่ะ
โทรหน่อยโทรหน่อยโทรหน่อย
เออสวัสดีครับช่างแอร์ป่ะครับเออพอดีลูกชายผมบอกว่าแอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับช่วยมารบกวนมาดูหน่อยครับผมเดี๋ยวผมให้ลูกชายรอครับมาเร็วๆหน่อยนะครับช่างเรียบร้อย
ร้อนเนี่ยขอให้เขามาเร็วๆหน่อยนะพ่อไม่ไหวแล้วเนี่ยอ้าย
One eternity later.
คงเป็นบ้านหลังนี้สินะที่จ้างเรามาเนี่ยแอร์ไม่ค่อยเย็นใช่ไหมอากาศร้อนด้วยรีบซ่อมให้มันเสร็จๆดีกว่าจะได้ไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อน เฮ้ยตายห่าแล้วลืมเอาแอร์ตัวใหญ่มาเอ้ยทำไงดีวะเฮ้ยมีแอร์เก่าที่เราเพิ่งได้มาจากบ้านที่มีคนตายนี่หว่ามันคงไม่รู้หรอกรีบๆเปลี่ยนให้เสร็จเร็วๆดีกว่าจะได้ไปกินเหล้ากับเพื่อน ตัวยาวเหลือเกินเลยแอร์ตัวนี้ ช่างแอร์มาแล้วครับ คุณผู้ชายครับให้ผมเปลี่ยนตรงไหนครับ
ตรงนี้เลยครับพี่โอ้โหตอนนี้ร้อนมากเลยเนี่ยรีบๆเปลี่ยนให้ผมหน่อยนะ
โอเคได้เลยครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยนะครับไม่ต้องห่วงผมเป็นช่างมือหนึ่งแถวเนี้ยเขารู้หมดแหละว่าผมมาเก่งที่สุดแล้วครับรอแป๊บนึง แอร์ตัวนี้สินะที่มีปัญหาจริงๆมันไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมันแค่เป่ามันก็สะอาดแล้วแต่เราอ่ะจะเปลี่ยนให้มันอันใหม่เลยเราจะได้คิดค่าเปลี่ยนมันแพง
พูดมากอยู่ได้เร็วๆเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยร้อนเนี่ยร้อน
ครับครับครับเดี๋ยวผมรีบเปลี่ยนให้แล้วครับ ไอ้หนูพี่เปลี่ยนแอร์ให้แล้วนะแล้วก็บอกพ่อเองด้วยว่าโอนตังค์ให้พี่ด้วยแต่พี่ไปละเดี๋ยวไม่ทัน ไปเลยตัวใครตัวมัน
Fifteen minutes later.
เฮ้ยเสียงอะไรวะมาจากแอร์เหรอแล้วทำไมมันปิดเปิดเองได้วะหรือว่ามันเป็นระบบประหยัดไฟสงสัยคงเป็นระบบใหม่อะมั้งคิดมากไปเองแหละเล่นเกมต่อดีกว่า หืมหืมกลิ่นอะไรวะเนี่ย พอเต้นตดเหรอเนี่ย
โอ้ยตดตดอะไรกูไม่ได้ตดโอ้อะไรเนี่ย
แล้วมันกลิ่นอะไรล่ะเหม็นเหมือนหนูตายเลยเนี่ย เฮ้ยหรือกลิ่นมันออกมาจากแอร์วะเฮ้ย ไหนลองดมหน่อยดิ หืม สงสัยต้องมีตัวอะไรเข้าไปตายในนั้นแน่เลยอะไม่กล้าปีนขึ้นไปเลยเหม็นมากเลยเนี่ยถ้าเราไม่เอาออกมันต้องเหม็นอย่างนี้ไปตลอดแน่เลยเอาละ เอาละนะ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยนี่มันผีมือดำนี่หว่าพ่อเติ้ลผีมือดำมันอยู่ในช่องแอร์
ไรสาระเล่นเกมมากไปไปไป
พ่อเติ้ลไม่หนีใช่ไหมมันผมหนีก่อนนะ
ผีเผลออะไรมีจริงเนี่ยเล่นเกมมากดูการ์ตูนเยอะเกินไปโอ้ยพวกนี้